สวัสดีครับถามกันเข้ามาเยอะนะว่าปฏิพัทธ์ออโต้มีอะไรดีนะครับมีคันนี้แหละดีที่สุดเลยสำหรับในช่วงก่อนสิ้นเดือนกันยายนนี้สอยได้ต้องสอยเอาได้ต้องเอาไม่ควรมองข้ามและไม่ควรพลาดคันนี้เป็นอันขาดนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นตัวรถเข้าใหม่ TOYOTA HILUX REVO 2.8 ENTRY ปี 2022 บางทีถ้าเกิดเราย้อนกลับไปในช่วงเดือนก่อนๆหน้านี้และมีคันที่เข้ามาอันว่าน่าจะไปนานแล้วนะครับรถยังไม่ได้ล้างนะครับต้องบอกเน้นย้ำแบบนี้เลยว่ายังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้มีการทำอะไรเลยทั้งสิ้นแม้แต่อย่างเดียวอันแค่ได้มีการเอามือไปสัมผัสดูรายละเอียดตัวรถนู่นนั่นนี่กระจุกกระจิกเรื่อยไปแต่ยังไม่ได้ขัดยังไม่ได้ล้างและก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยทั้งสิ้นเป็นรถเข้าใหม่ซึ่งตอนแรกกะจะรอว่าใส่เป็นตัวล้อแม็กก่อนแต่ว่าอย่าเลยครับตรงนั้นคือมันเป็นเรื่องที่ สมบูรณ์อยู่แล้วถ้าเกิดในขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่เราจะส่งมอบหรือว่าหลังจากเราทำนี้พอล้างเสร็จก็จะใส่แม็กให้อยู่แล้วอันนั้นคือไม่ต้องเป็นห่วงเราไม่ต้องไปพะวงพะวงแต่สิ่งที่เราควรจะได้ก็คือคุณภาพรถที่ดีนะครับอย่างแรกเลยทำไมควรตัดสินใจซื้อคันนี้มากที่สุดที่เป็นทะเบียนจันทบุรีเป็นตัวรถปีนี้นะครับขาวเดิมโรงงาน มันจะมีตัว warranty ศูนย์เนี่ยเหลือเต็มๆเลยถ้าเกิดออกจากร้านเราไปปุ๊บสามารถต่อเนื่องยอดได้ก็คือ5 ปีกับ 100,000 โลส่วนสำหรับการรับประกันหลังการขายของเราไม่ได้มีการทิ้งออกไปก็คือการรับประกันตัวเครื่องและเกียร์6 เดือน 10,000 กิโลพร้อมกับ W Smart นะครับรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน24 ชั่วโมงให้นานอีก1 ปีจะเป็นอะไรก็ตามแต่ที่เราไม่สามารถให้รถมันเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ หรือจะไปจอดตรงทางเปี่ยวที่ไหนก็ตามเรียกรถสไลด์ออนตรงนี้ได้เลยนะครับมาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับเนี่ยแหละฮะตรงนี้คือของจริงแล้วนะครับใครจะกล้ามาให้ดูแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ แต่สำหรับอย่างที่ร้านเราทำคือเราค่อนข้างที่จะมั่นใจนะฮะในเรื่องตัวสินค้า และก็สำหรับตัวคุณภาพนะครับอย่างปี 22 คันนี้เนี่ยเราก็ต้องบอกเรียนให้ทราบกันตามตรงว่าเป็น 2021 จด 2022 เพราะว่าอะไรเราลองนับกันดูดีๆนะฮะ รีโว่ 2.8 ที่ออกมาตัวปี 2020 ตอนแรกจะเป็นตัวแบบ 5 เกียร์ เพราะนั้นเนี่ยตัวโมเดลปี 2020 ปี 2021 หรือเอาในเฉพาะตัวปี 2021 อย่างเดียวโมเดลตัวรถยังมีลากยาวมาจนถึงตัวโฉม 22 แต่สิ่งที่มันไม่เหมือนกันก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนลูกเกียร์ เพราะว่าอย่างตัวนี้คือเกียร์ธรรมดาที่เป็นแบบ 6 สปีดนี่ถือว่าเป็นคันแรกของร้านหรือสำหรับโชว์รูมรถยนต์มือสองที่ใดก็ตาม ลองวัดประสิทธิภาพกันในช่วงเดือนกันยานี้แบบ1ต่อ1แบบนี้เลยดีกว่าเพราะมันจะได้เปรียบเทียบได้ง่ายว่าใครมีก่อนใครได้ก่อนใครมีเป็นที่แรก ถ้าเกิดอย่างที่ร้านเราเราก็ต้องบอกว่าเราได้มีเป็นที่แรก อันนี้ยังกล้าพูดได้เลย เพราะว่าอ่าน search ดูในพวกแบบอินเทอร์เน็ตมาหมดแล้ว วันทูคาตลาดรถขายดี ชอบรถอะไรอย่างพวกนี้ คือมันเป็นเว็บไซต์ปกติทั่วไปที่เราหารถยนต์มือสองแล้วก็ต้องเข้าไปดูตัวเว็บไซต์อย่างพวกนั้นนะฮะ เพราะนั้นเนี่ยเพจมันจะระบุไว้ชัดเจนเป็นตัว December นะฮะปี 2021 นะครับ รายละเอียดต่างๆ ทุกอย่างครบถ้วนไส้ในเดิมนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งอาการนะครับที่ส่วนใหญ่จะมีคนถามกันเยอะ รถปีใหม่ๆอย่างพวกนี้มันมีอาการเกิดน้ำมันเครื่องขาดหรือไม่ ไม่มีนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะลองดึงออกมาให้ดูว่ามันเหลือถึงประมาณไหน ตัวก้านวัดน้ำมันเนี่ยมันก็จะมีเป็นตัวขีดบอกฝั่งด้านนี้ เห็นไหมฮะ เหลือเพิ่มบานเลย นี่คือของที่มาจากศูนย์นะครับ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้เหลือเต็มจนถึงตรงนี้นี่ เยอะมาก เพราะนั้นเนี่ยอาการเกิดน้ำมันเครื่องขาดเนี่ยสำหรับตัวเครื่องยนต์หรือว่ากำลังอัดอย่างรถปีใหม่ๆเนี่ยอันมั่นใจเลยนะฮะว่ายังไงก็เป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ทุกอย่างสามารถตรวจสอบได้ทั้งหมดนะฮะสายพานนี่พวกแบบอย่างตัวอักษรยังอยู่เลยนะฮะ พวกแบบอย่างตัวธงตัวท่ออะไรทุกอย่างผมนี้อันนี้คือเดิมทั้งหมดนะฮะต่อมาพามาดูตัวด้านข้างกันบ้าง อาจจะมีอะไรโดดเด่นในสายตาสำหรับทุกคนตอนนี้อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นรถยังไม่ได้ล้าง อันนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจก่อนว่ามันมีการใช้งานมา แต่ตัวรถคือยังไม่ได้มีการทำความสะอาดแบบครบแบบจบ เพราะนั้นไม่เป็นไรนะฮะ เราจะเน้นตัวสภาพเป็นหลักเลยนะครับล้อหน้าก็เหมือนอย่างที่บอกไปนะฮะ แล้วก็ตัวสีด้านข้างนะครับ พวกแบบสะเก็ดหินนะฮะ หรือว่าเส้นพวกแบบอย่างขนแมวอะไรพวกนี้ด้านข้างนี้ไม่มีนะครับ ส่วนใหญ่มันจะมาอยู่ตรงตัวล้อหลังเนี่ยอาจจะมีบ้าง แต่ถ้าเกิดเรามองกันด้วยตาเปล่าสับตรงนี้คือไม่มีเลยเห็นไหมฮะ ไม่มีเลยนะฮะ อันนี้เนี่ยที่เราให้ดูแบบนี้เพราะว่าอะไรรถมันยังไม่ได้มีการขัดสีนะครับ ถ้าเกิดขัดอันบอกว่าขัดแล้ว ถ้าเกิดยังไม่ได้ขัดคือเราก็ต้องดูรอยสะเก็ดหินตามตัวรถไปด้วยนะครับ แล้วก็ภาษีนะฮะ66นะครับหมดปีหน้า คิ้วกันศาสตร์ติดตั้งมาให้ แล้วก็คอกเนี่ย อันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวคอกที่ติดรถมาก็จะเป็นตัวแซมเลสนะฮะ ถามว่าสวยไหมเดี๋ยวพวกแบบอย่างหัวดุ้นด้านหน้าเนี่ยต้องมีการทำความสะอาดหน่อยนึงนะฮะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นตัวแซมเลสทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราจัดการแล้วก็เคลียร์ให้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะฮะ โลโก้ 2.8 โลโก้ Hilux ชัดเจน แล้วก็ ช่วงล่างกันสักนิดนึงนะฮะ สำหรับคันนี้เนี่ยเราจะไล่จากตัวด้านข้างเสร็จแล้ว แล้วก็พาไปดูตัวด้านท้ายนะครับ เพราะว่าตรงนี้คุณลูกค้าจะได้ไม่สับสน แล้วก็จะได้ดูตัวรถแบบง่ายๆด้วย คันนี้ครับเป็นตัวเพลาแบนเพลารอย TCPY หัวดุมรายละเอียดต่างๆ พวกแบบอย่างดัมตรงนี้อาจจะมีการ service แล้วก็ทำความสะอาดให้กับลูกค้าใหม่ อาจจะมีโดนน้ำมาบ้าง อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ เพราะอย่างที่บอกว่าอันไม่ได้บอกว่ารถมันไม่ได้มีการใช้งานมารถมันมีการใช้งานมา แต่ถือว่าการใช้งานสำหรับตัวปี 22 นี้ถือว่าไม่ได้เยอะอะไร แล้วก็กระทะก็จะเป็น TCPY ตรงรุ่นนะฮะขอบ 14 ยางมิชลิน XCD ปี 2022 ถ้าเกิดเอาจริงๆเนี่ยถามว่าดอกยังเหลือไหมก็ยังเหลือนะฮะแต่ถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะครับไม่เป็นไรนี้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่เราจัดไฟแนนซ์ให้ผ่านก็พอนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวด้านท้ายกันบ้าง อย่างตัวเพลาลอยคันนี้นะฮะที่อันพาพี่ๆทุกท่านมาดูกันเนี่ย ถ้าเกิดอันบอกว่าใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้ พี่ๆคิดว่ายังไง พี่ๆคิดว่าเราทำได้จริงหรือไม่ พี่ๆคิดว่าสำหรับรีโวปี 22 ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวในการออกรถดีหรือไม่คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะฮะแต่ถามเลยอันตอบไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะฮะทำได้แน่นอนบัตรประชาชนใบเดียวออกรถคันนี้ได้นะครับฝาท้ายเดิมนะฮะ มันสวยมากนะครับรายละเอียดอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยคือมันไม่มี การดูแลรักษามาก่อนหน้านี้คือมันดีด้วยแหละนะครับเราเลยอาจจะไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำเพราะว่าพวกแบบอย่างตัวพวกแบบซ่องนงซ่องในอะไรอย่างพวกนี้เหล็กฉากเนี่ยพวกนี้เป็นปกตินะฮะเราก็ต้องมีการเก็บอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติเลยนะฮะอาจจะมีคราบสนิมบ้างเพราะมันโดนน้ำพวกนี้ก็คือเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็ตัวแม็กไลเนอร์ก็จะเป็นของเดิมนะฮะคันนี้กระบะดามหรือยังดามแล้วเป็นที่เรียบร้อยบนล่างเพราะว่าเนี่ยมีการเช็คดูแล้วเรียบร้อยนะฮะ ส่วนคราวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวช่วงล่างบ้างแล้วนะครับคันนี้ถือว่าไม่ใช่ขี้ๆนะ เป็นตัวแหนบ16 มิลนะครับไม่น้อยนะหลายคนอาจจะมองว่าน้อยอันนี้ถือว่าไม่น้อยนะครับตัวโช้คเนี่ยก็น่าจะเป็นของ TCPY เพราะว่าสีเป็นตัวสีแดงนะฮะแล้วก็แหนบ16 มิลเนี่ยก็จะมี 1 2 3 4 5 6 แผ่นเฮ้ย ถูกต้องฮะ6แผ่นนะครับแล้วก็ของเดิมเนี่ยมี ของเดิมมี4แผ่นแล้วก็ตัว16มิลอีก6แผ่นแล้วก็จะมีตัวแหนบแผ่นรองแผ่นล่างอีกแผ่นหนึ่งนะฮะแล้วก็โช้คไขว้กันฝั่งละ2ตัวตรงเตงสาแหลกนะครับตรงเตงนี่จะเป็นตัวแบบธรรมดานะครับตรงเตงเป็นของเดิมโรงงานนะฮะสาลงสาแหลกอะไรพวกนี้ครบนะฮะ16มิลนะครับนี่คือ16มิลเพราะนั้นนี่ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่เอาช่วงล่างออกมาได้ค่อนข้างที่จะดี ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยอันคงไม่มีอะไรจะพูดเยอะกับตัวรถรุ่นนี้มาก เพราะว่ามันเป็นตัวรถปี22ปีนี้แต่ถ้าเกิดจะถามกันในอีกกลับหนึ่ง1 ต่อ 1% ว่าราคาถูกกว่าออกป้ายแดงหรือไม่ตรงนี้คือสิ่งที่มันแน่นอนและใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวออกรถเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันต่อครับเรามาดูด้านในกันบ้างนะฮะสภายในนี่สะอาดเลยแหละนะครับ สะอาดมากนะฮะแล้วก็สวยงามมากนะครับ ภายในนี่ก็จะเหมือนกับรีโวทั่วไปที่เราเคยเห็นกันในคลิปนะฮะก่อนหน้านี้ Airbag 3 ใบเหมือนเดิมแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือน Airbag นะฮะอยู่ตำแหน่งเดิมหมดเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเรียกกันตามรุ่นย่อยตัวนี้ก็ต้องเป็นคำว่าตัว Entry นะครับแล้วก็จอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้ว Android Auto ลงมาแล้วแล้วก็ Apple CarPlay ลงมาแล้วส่วนใหญ่เนี่ยตัวที่มันมีปัญหาเกี่ยวกับ จอทัชสกรีนเนี่ยจะเป็น Android Auto ซะมากกว่า นะครับถ้าเกิด Apple CarPlay เนี่ยคือ sync ใช้งานได้เลยนะฮะเท่าที่อ่านเจอมานะเท่าที่อ่านลองมาส่วนใหญ่ Android Auto เนี่ยจะมีปัญหาต่อการเชื่อมต่อโทรศัพท์เนี่ยมากกว่าพวกแบบอย่าง iPhone หรือว่า iOS นะครับแล้วก็ที่เสียบ USB ช่องหนึ่งแต่แก้ไขได้นะครับส่วนตัวแอร์เป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมนะฮะแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับแล้วก็ด้านล่างเป็นช่องเสียบไฟ1รูนะฮะเหมือนเดิมเช่นเดียวกันนะครับ12 โวลต์ 120 วัตต์ และก็ตัวเกียร์ นี่คือจุดสำคัญสำคัญคืออยู่ตรงนี้เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ6 สปีด ตอนแรกเนี่ยมันสามารถคิดได้หลายมุมฮะอาทิอย่างเช่นเอ้ยนี่มันหัวเกียร์ของ 2.4 หรือเปล่าถูกต้องไหมนี่มันหัวเกียร์ของ 2.4 หรือเปล่าหรือว่ามันเป็นตัวหัวเกียร์หลอกไหมถ้าเกิดการที่เราไม่แน่ใจว่าเฮ้ยนี่แม่ง6 สปีดจริงหรือเปล่าหรือเอาหัวเกียร์รุ่นอื่นมาใส่ให้อันลองทำแบบนี้ครับถ้าเกิดเหยียบคลัตช์อย่างปกติ1ก็คือประมาณนี้นะฮะ2ก็คือดันขึ้นไปเลยไม่ต้องเอื้อมมาทางฝั่งนี้ถูกต้องใช่ไหมฮะเพราะนั้นเนี่ยอันนี้คือ2เพราะนั้นเนี่ยอันนี้คือ3นะครับอันนี้คือ4ปกติแต่ถ้าเกิดเราดันออกมานิดนึงก็ต้องเป็นตัวเกียร์1แต่คราวนี้ถ้าเกิดเกียร์ถอยเราจะรู้ได้ไงเหมือนกับตัวรถทั่วไปนะครับถ้าเกิดเราดันสุดนี่ มันจะมีอีกช่วงหนึ่ง step ดันขึ้นก็จะมีตัวเสียงแจ้งเตือนว่าเราเข้าเกียร์ถอยเพราะฉะนั้นตัวนี้คือของแท้นะฮะเผื่อพี่ๆทุกท่านจะลองเล่นดูนะฮะลองถามมันดูหรือว่าลองแกล้งถามมันดูนะครับเพราะอย่างกับแบบเนี้ยมันแน่นอนว่ารีโวมันไม่มีตัว shift ล็อกเกียร์เหมือนอีซู นะฮะซึ่งค่อนข้างที่จะดูยากนะครับเพราะนั้นเนี่ยอันก็เลยต้องมีการลองแบบนี้พี่ๆไม่ต้องห่วงหรอกครับอันจะบอกให้ว่าถ้าเกิดซื้อกับที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้หรือว่าซื้อกับอันเองพี่ๆได้รายละเอียดที่ถูกต้องแน่นอนนะฮะมีตัวรถพูดตามได้เลยเต็มที่มีของให้ชมเล่นได้เลยเต็มที่เพราะนั้นนะฮะมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพี่ๆทุกท่านแล้วว่า จะค้ำ จะล็อกตัวรถคันนี้ไว้หรือไม่ นั่นคือสิ่งที่พี่ๆต้องตัดสินใจกัน เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอย่างบางคนอยากได้ตัวปี 22 แต่ไม่อยากที่จะใช้เงินดาวเลยแม้แต่บาทเดียวไม่เป็นไรครับบัตรประชาชนใบเดียวคันนี้ออกได้ แต่มันไม่ใช่มีเพียงแค่นั้น มีขับฟรีให้45 วัน และเดี๋ยวจะเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปฟังกันหน้ารถอีกทีหนึ่งนะฮะเบาะนี่ก็คงไม่ต้องพูดถึงนะครับ มันใหม่ตามธรรมชาติของมันนะไม่ใช่ว่าอย่างรถปีนี้เบาะอย่างกับหนูแทะเลยคอนโซลนี่อย่างกับข้าวโพดอะไรพวกนี้ไม่ใช่แบบนั้นนะครับคือมันใหม่มันก็ต้องใหม่ทั้งหมดอาจจะมีตัวเครื่องบ้างที่มีเป็นฝุ่นฝงอะไรพวกนี้ที่เพราะว่ารถยังไม่ได้ล้างอันนี้เป็นเรื่องปกตินะฮะคันนี้เลขไมล์ 20,000 โลนะครับเดี๋ยวต่อไปฮะเราไปสู่กันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสมัยนี้อีกทีหนึ่งไปครับโอเคนะฮะเรียบร้อยนะครับรายละเอียดของตัวรถ1คันก็อีกอย่างพาลืมดูไปนะฮะก็จะเป็นตัวกุญแจนะครับมีรีโมทให้1อันแล้วก็ตัวกุญแจแบบธรรมดาอีก1อันอันนี้คือตัวสำรองนะฮะคราวนี้เนี่ยราคากันเลยดีกว่านะครับ สำหรับตัวปี 2022 วันนี้ที่ร้านเราตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 649,000 บาท เครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียว ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้มาครับเหมือนเดิม ฟรีค่าจัดค่าโอน 6,000 ถึง 10,000 ให้ไม่ได้มีการเก็บเลยแม้แต่บาทเดียว หรือแคปมาก็ได้นะครับ อย่างที่เราทราบกันดีถ้าเกิดดูอย่างในคลิปเนี่ยตรงนี้คือมันชัดเจนอยู่แล้ว ถามว่าถ้าเกิดเราบอกว่า 6,000 ได้ไหมก็ได้ แต่ตรงนี้อยากจะให้นะครับ ถ้าเกิดสนใจหรือว่ามองไปตัวรถแบบนี้ไว้อยู่แล้ว ไม่ควรพลาดโอกาสที่จะได้จับจองตัวรถยนต์มือสองสภาพป้ายแดงลำนี้ ที่เหลือเหมือนเดิมนะฮะอยากเปลี่ยนจากคอกเป็นตู้ อยากเปลี่ยนจากตู้เป็นคอก อยากเปลี่ยนแม็กคู่หน้าเป็นลายนั้นลายนั้นลายนั้นและลายนั้นจัดทรงแบบนี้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 และแบบนี้ แล้วก็ภาษีพรบตรงนี้ก็เรียบร้อยกันไปแล้วที่เราดูกันไปในช่วงเมื่อกี้นี้ คราวนี้ก็จะเป็นการจดทะเบียนลงเล่มนะครับ อันนี้เราก็มีให้แล้วก็ใบวิศวะรองรับ เพราะว่าตรงนี้มันก็ต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย 100% นะฮะเพื่อการใช้งานที่ราบรื่นนะครับ เพราะนั้น ID Line ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะมีแค่คันเดียวนะครับ น่าจะเป็นคันแรกของในกรุงเทพเลยก็ว่าได้ เพราะนั้นรีบติดต่อเข้ามา และเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ